สวัสดีครับ มื้อนี้ฝนตกหนักเลยครับผม 13 เมษายนนะครับผม เป็นวันสงกรานต์ครับ แต่ปีนี้บ่ได้เล่นสงกรานต์นะครับ ทางราชการหยุดให้อยู่บ้านครับ หยุดบ้าน เพราะว่าโรคภัยระบาดนะครับ ตกหนักเลยครับตอนนี้ ฝนตกแรงนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ฝนตกครับผม มื้อนี้ฝนตกหนักครับ น้ำท่วมคอกไก่ครับผม ฝนตกครับ อากาศชุ่มชื่นเลยครับผมตอนนี้ครับ นี่ครับ น้ำครับ ท่วมคอกไก่หมดเลยครับผม นี่ครับ ตรงที่ปล่อยไก่นะครับผม ปล่อยไก่นมไก่ครับ น้ำท่วมครับ เพิ่งหยุดนะครับผม ครับ มื้อแลง ถ้าแม่นบ้านเฮาก็ได้ไต่อึ่งนะครับ เพิ่งหยุดครับ เพิ่งหยุดนี่ ตกหนักมากครับ ตก 1 ชั่วโมงเลยครับ ตก 1 ชั่วโมงเต็มๆ เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้กำลังตกครับผม โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผม กำลังรินมาอีกแล้วครับผม